สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับนะ เดี๋ยววันนี้เราไปเช่าพระกันนะครับนะ มีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกท่านหนึ่งที่ดูช่อง YouTube ผมเมื่อคืนนะครับนะ แล้วก็ แอดมาถามผมว่า ชาบรับเช่ารูปถ่ายปี หกสามไหม รุ่นเมตตาสิทธิ์นะครับนะ ก็จะเป็นครึ่งองค์ เต็มองค์ แล้วก็ตะวัน แล้วก็ยันคู่นะครับนะ แล้วก็จะปีปี หกสอง ด้วยนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนะ พี่เขาแอดมาแล้วนัดเจอกันที่กรุงเทพที่วัดลาดโกษานะครับนะเดี๋ยวเราไปไปเจอกันนะครับนะก็คือต่างคนต่างครึ่งทาง พี่เขาอยู่ร่มเกล้าผมอยู่ตรงลาดกระบังพอดี แล้วก็แถวบ้านพอดีก็เลยนัดกันที่วัดลาดโกษานะครับนะเดี๋ยวเราไปเจอกันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับนะไปกันครับไป เป็นครึ่งองค์นะครับนะเป็นเป็นครึ่งครึ่งองค์แล้วก็เป็นชุดปีหกสามนะรุ่นเมตตาสิทธิ์ทุกรุ่นเลยนะพระที่เป็นของเขานี่เป็นพระแท้ทุกองค์เลยนะครับนะผมบอกแล้วว่าการเล่นพระแท้เนี่ยวันหนึ่งได้คืนนะครับนะเมื่อเวลาเราตกต่ำหรืออะไรขึ้นมานะครับนะสินแลกทรัพย์ได้จำดีๆนะครับนะลูกหกสองก็แท้นะพี่นะนี่ครับนี่ นี่นะครับนะ ดูยันปั๊มเสาวรีนะครับนะเห็นนะครับเนี่ยผมบอกแล้วว่าการหนึ่งวันที่หนึ่งที่เราเล่นกันด้วยกันเนี่ยพระแท้เนี่ยมันดูง่ายๆเห็นนะครับเนี่ย แท้ทุกองค์นะครับเนี่ยถือว่าต้องขอบคุณมากนะครับ ที่พี่ชายคนนี้ที่แบ่งมาให้นะครับนะนี่ นี่นะครับนะผมบอกแล้วว่าการเล่นพระแท้มันมีจุดจ่ายตังค์นะครับนะ เราเราเล่นให้แท้เดี๋ยวก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่ที่แบ่งมาให้นะครับนะวันนี้ก็นั่งกันบ้านๆเลยครับนี่ถนนกับวัดเลยครับผมนี่ครับวัดเลยดีครับง่ายๆเลยนี่นะครับพี่ชายครับผมน้ำก็ท่วมเลยนะครับนี่ถือว่าวันนี้ก็เปิดโลกอีกว่าโลกหนึ่งนะครับนะที่พี่เขาบ้านๆเราก็บ้านๆกลับไปครับผมนะได้กันนะครับนะนี่ก็ถือว่าเป็นรูปถ่าย ที่ร้อนแรงนะครับนะปีหกสามนะครับนะก็ต้องขอบคุณมากที่แบ่งมาให้กำลังขาดเลยนะครับนะตอนนี้ กำลังขาดของเลยแล้วก็พี่ก็เลยทักมาเลยคุยกันพี่ก็จังหวัดอยู่แถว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 บ้านพอดีก็เลยได้คุยกันนะครับนะอันนี้จะเป็นปีหกสองนี่ครับยันแถวเสาวรีครับนี่ครับนะ นี่ครับเนี่ย ถือว่าแท้นะครับนะดูง่ายครับนี่ดูง่ายเลย นะครับนะ นี่ก็จะเป็นปีหกสองนะครับนะ แท้เลยครับนี่อันนี้แท้เลยนะครับนะ เล่นง่ายครับผมนะเล่นพระง่ายสบายตานะครับนี่ครับนะ นี่นะครับนะก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ที่แบ่งปันนะครับนะพี่ชาย ครับนี่นะครับเดี๋ยวพี่เขาจัดให้เลยนะครับนะอันนี้ก็จัดใส่ถุงให้เลยนะครับนะขอบคุณมากนะครับ ที่แบ่งปันกำลังขาดเลยนะครับนะ นี่ครับนะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับนะที่วันนี้ที่เราได้เข้ามาชมนะครับนะก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับนะที่ใครที่มีพระนะครับนะยินดีรับเช่านะครับพี่นานๆใดที่ราคาตรงกันนะพี่นะก็ผมอยู่ได้พี่อยู่ได้ผมก็ไปให้ได้นะครับนะก็ต้องขอขอบคุณวันนี้เอาถุงมาใส่แล้วกันนะ <laughs> พี่กำลังใส่ทิปให้เดี๋ยวเอาถุงนี้ไม่ได้เอากระเป๋าพระมาจังหวะออกมานึกว่ามาดูแค่กันเฉยๆนะครับนะก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับนะที่ดูในไลฟ์สดผมอยู่นะหรือคลิปนะครับนะก็พี่ท่านใดมีพระแท้นะครับนะทักมาหาผมได้นะครับผมยินดีรับเช่านะครับนะด้วยเบอร์โทรผมศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เจ็ดนะครับนะนี่นะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ยังรับเช่าอยู่นะครับนะทุกพิมพ์นะครับนะนี่นะครับนะ ที่ที่ที่ลงใต้ไปเยอะนะครับนะถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับนะนี่ครับเลี่ยมเดิมนะครับนะจากวัดนะพี่เขาเล่นลายน้ำเหมือนเราพอดีจังหวะเขาก็โดนโดนแล้วศึกษามาเหมือนกันนะครับนะโดนไปหลายใบเหมือนกันนะครับนะแต่เขาก็เลยเลยแอดมาถามผมว่าลายน้ำเนี่ยเช่าไหมตรงเดียวกันก็เลย ยินดีรับเช่าเขาพอดีนะครับนะถือว่าเป็นลายน้ำที่ที่ใช่นะครับนะพี่เขาก็เก็บมาเยอะเหมือนกันนะครับนี่นี่ครับนี่จะเป็นรูปถ่ายนะครับนะเป็นลายน้ำเดียวกันหมดเลยนะครับนะต้องขอขอบคุณมากนะครับพี่ชายที่แบ่งปันนะครับนะ นี่นะครับนะก็จะเป็นปีหกสองก็ราคาก็โอเคอยู่นะครับตอนนี้นะผมว่าปีหน้าขยับขึ้นเยอะนะครับนะไม่ว่าจะเป็นหกหนึ่ง หกสอง หกสามแล้วหกสี่นะครับนะเพราะเจ็บใจครับพระปีห้าแปดกันมาเยอะนะครับนะพี่พี่ท่านใดที่ดูนะครับนะนี่ครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะวันนี้ผมรองบารมีบุตรทิมก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับนะพี่ๆเพื่อนท่านใดที่เข้ามาดูในเพจนะครับนะนี่นะครับนะเป็นซึ่งตอนนี้นะครับนะสาวรีถือว่าแรงขึ้นนะครับนะนี่นะครับนะ นี่ครับมาเดี๋ยวเราไปดูตันต่อนะครับนะ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับนะนี่ครับ ถึงแกงครับผมถึงแกงครับผมที่ไปเช่าพระมาเมื่อกี้นะครับนะก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับนะก็เดี๋ยวขอเปิดดูว่ามีอะไรบ้างนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนะก็ขอขอบคุณมากนะครับพี่ๆท่านใดที่มีพระวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามนะครับนะอยากจะแบ่งบูชาทักมาหาผมได้นะผมยินดีรับเช่าแล้วก็หรือพี่ๆท่านใดอยากจะเช่าบูชากับผมผ่อนผมมีโควต้าผ่อนได้นะครับนะเช่ากับผมผ่อนได้ได้ทุกรายการเลยครับแต่เราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างไปครับไปดูกัน นะครับก็จะเป็นปีหกสาม หกสองนะครับนะนี่นะครับนะนี่ครับนะ ก่อนที่เราจะจบกันนะครับก็ปิดราคากันเรียบร้อยนะครับนะพี่เขาก็แสดงตัวตนก็เป็นพี่ชายคนดีที่แสนดีนะครับนะก็ดูเป็นพระ ด้วยช่อง YouTube ผมนะครับนะเขาโดนเก๊มาประมาณสิบกว่าบานนะครับนะนี่นะครับรุ่นนี้นะนี่นะครับนะรุ่นนี้เลยนี่นะครับนะเขาโดนมาเกือบสิบบานเมื่อกี้เขาก็ให้ผมดูนะครับนะว่าเก๊ยังไงเขาบอกว่าเขาตาสว่างเพราะผมเลยนะครับนะเขาก็ไปเรียนรู้และจับมาแล้ววันนี้เขาเอามาขายผมนะครับนะมาแบ่งบูชาแล้วกันอย่าอย่าบอกว่าขายเลยครับนี่แต่ก็นี่เขาเขาบอกว่าเก๊ก็มีนะครับพอเขาก็โดนมานะครับนะก็แบ่งบูชามานะครับนะก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับนะที่แบ่งบูชาให้นะครับนะนี่นะครับนะก็จะเป็นรูปถ่าย อันนี้ปี หกสอง สาวรีนะครับนะก็จะเป็น YouTube นะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่นะครับก็เป็นช่องที่ที่ทำให้พี่เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านที่ติดตามผมแล้วก็เรียนรู้วันหนึ่งเช่าพระแท้ผมบอกแล้วถ้ามีถ้ามีพระแท้นะก็เป็นเงินได้นะครับนะวันนี้นะครับนี่วันนี้พี่เขาบอกว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วนะครับไปหนึ่งขั้นนะครับนะเขาเป็นนักทีมชาติเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่ขอพูดแล้วกันว่าทีมชาติอะไรเขาเป็นทีมชาติเอ่อตีแบดเทนนิสกับพี่พาราดอนนะครับนะรุ่นเดียวกันเลยนะครับนะรุ่นพี่พาราดอนนะครับนะแต่ผมไม่ขอชื่อบอกชื่อพี่ก็แล้วกันนะครับนะเขาเป็นนักเทนนิสทีมชาติเราเหมือนกันนะครับนะก็เล่นกับพี่พาราดอนนะครับนะนะครับนะวันนี้เขาก็วันหนึ่งเขาด้วยฟาร์มอายุมากขึ้นเขาก็เลยหันมาลองทำวิชาใหม่นะครับนะก่อนที่เขาจะเล่นเขาก็โดนเสริมมาเหมือนกันนะครับนะโดนเสริมมาปุ๊บแล้วเขาก็มาดูช่อง YouTube ผมนะครับนะแล้วเขาก็ไปดูหลายๆช่องนะครับนะวันหนึ่งเขาก็มาเจอช่องผมนะครับนะก็มาเรียนรู้วันที่เขามาดูได้วันที่เขาเช่ามาแล้วเขาไม่รู้ว่าเป็นยังไงแล้วเขาก็มาดูตามช่องผมปุ๊บเขาก็รู้เลยว่าเก๊แท้เป็นยังไงวันนี้เขาปล่อยให้ผมมาเขาบอกว่าเขาอยากเจอตัวผมและอยากได้เคล็ดลับจากผมผมก็เลยนิดแนะนำวิชาการเล่นการอะไรหลายๆอย่างให้เขานะครับนะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะพี่ชายที่ลดตัวมานั่งกับน้องที่ กระดินเลยขอบคุณมากพี่เขาคุณวุฒิดีมากพูดจาดีมากแล้วก็วันนี้ที่ผมพูดไปก็อย่าหาว่าน้องสอนนะถือว่าน้องบอกเล่าเก้าสิบให้ละกันว่าเป็นวงการพระเครื่องเป็นยังไงแล้วกันนะครับนะก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับนะได้เงินง่ายนะครับนะแต่เราก็ต้องเล่นให้พระแท้นะครับนะนะครับนะก็วันนี้ผมรองบารมีปู่ทิมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับนะพี่ท่านใดมีนะครับนะแอดมาหาผมได้นะครับผมยินรับเช่านะครับด้วยเงินสดนะครับนะนัดเจอกันได้เลยนะครับนะนี่นะครับนะก็เป็นอีก อี พี หนึ่งที่สนุกดีนะครับนะที่เราเราได้เจอกันกับพี่คนหนึ่งที่อยู่สูงกว่าผมเยอะนะครับนะเขาเป็นนักทีมชาตินะครับนะกอบกับพี่พระดอนนะครับนะก็เขาเพิ่งแสดงตัวตนกับผมที่หลังนี่เองว่าเขาเป็นทีมชาติขอบคุณมากพี่ชายครับเดี๋ยวเราพี่พี่ท่านใดที่มีพระแท้นะครับนะแอดไลน์มาหาผมได้เลยนะนะ L O N G สองห้าสองเจ็ดสี่เก้า หรือเบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เจ็ด นะครับนะดินดีรับเช่าทั่วประเทศเลยนะครับนะรูปถ่ายหลวงพ่อกวยย้อนยุคย้อนนิยมนะครับนะทุกรุ่นนะครับนะนี่นะครับนะก็หรือพี่ท่านใดสนใจอยากจะแบ่งบูชาทักมาได้เลยนะครับนะแอดไลน์หาผมได้เลยนะครับนะ L O N G สองห้าสองเจ็ดสี่เก้า หรือเบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เจ็ด นะครับนะหรือพี่ท่านใดไม่มีเงินสดนะครับนะผ่อนกับผมได้นะครับผมยินดีแบ่งให้ผ่อนนะครับนะนะครับนะนี่นะครับนะก็เป็นรูปถ่ายนะครับนะผมก็กวยชุตินตโรวัดโคสตรามนะครับนะคำอะไรที่ผมพูดจาดีหรือไม่ดีนะครับนะเอาโหสิกรรมให้น้องคนนี้ด้วยนะครับนะวจีกรรมมโนกรรมกรรมทั้งหลายนะครับนะสิ่งที่พูดไปนะครับนะขออาราธนาบารมีหลวงพ่อกวยชุตินตโรวัดโคสิตรามขอบารมีหลวงพ่อให้จงมีแต่ความสุขเจริญคิดสิ่งใดก็ขอสมปรารถนานะครับนะณสิวังพรมมามะอะอุขออาราธนาบารมีหลวงพ่อครับสาธุขอบคุณครับ